ททัศน์อาการ<ม>เป็นเส้นแนวนอนซึ่งคอยกับซีปียนไอซีเลยแบบบวบฟไฟเลยมัน่นี้คอย,ยชีซ่อมแบบมบ,บฟฟมีการวัดไฟเลย ถอดอะไรเปลี่ยนเลยตอนนี้ต้องถอดสายมันแล้วซะก่อนจักสายในตอนอยาบักละหลายสายลำโพงสายคี้กดหน้าจอสายรีโมท เป็นไอซีเขาเอิน้นว่าไอซีขยายแนยวตั้งไอซี IC, เวอร์วัดหันนี่ออกงากๆมันคุงกอสิหันบ่ได้แล้วนี่ลองออกครีมมาหันออกวางกัน คีมหันกระบอกแต่ค่อยว่าอาการเสียแบบนี้นี่แปลงบ่ยากแต่ว่าหันน็อดเอาไอซีออกนียากก่อนอีค่อยว่าเลย คือว่าเสียวอ,ออกทั้งแผ่นฮิตซิงเลยมันก็มีตังสเตอร์ฮอที่จอดติดอยู่นนำถ้าบอออกทั้งแผ่นนี่คือเสียวอ,ออกบ่ได้ละเพราะว่ามันคุงบอลหันน็อตออกแต่ว่าต้องหยอดตะก,กวัวใส่ซะก,ก่อนเพราะว่าตะก,กวัวมันแข็งมันแห้ง ต้องด้ทอดทั้งแผ่นแผ่นละบ,บายความร้อนี่เลยตัวนี้มันตัง้งสเตอร์หออันนี้บกเกี่ยวได้ยังนนไแต่ว่าเสียวออกเพราะว่ามันเอาไอซีเวอร์ออกไปได้ <Okay. S 1> ซ่อมแบบ บวัดไฟเลยอาการเป็นเป็นเส้นแนวนอนนี่มันเปลี่ยนไอซีเวอร์เลยแบบก็ต้องวัดไฟเลย มันมีกิบในไดฮิดซิงนี่ก็ดีหันนห่นกิบหั่นเกี้ยวอีกเออทัทง้ทงทงั้งลุมทั้งเทิงเลยนี่ออกมาเป็นเป็นบิ้งจริงสิเลยตัวนี้ไอซีเอร์ กันแน่นอี่หรีกว่าล่ะหั่นมันกับปินไปน้ำเลยอาคีมันหนีบปินข้างแน่้ออู้เพื่อจะออกได้เพื่อจะออกได้นี่ไอซีเจ็ดแปดศูนย์สี่ อันนี้ตัว,ตวเววก,ก้เกเาโซ่ตัวไม้ค่อยใส่เรียบร้อยแล้วเขาบยอยากให้คลิปมันยาวค่อยก็เลยประกอบใส่เรียบร้อยแล้วจังค่อยมาถ่ายเหยืองนี่อะไรถ่ายเอาตอนประกอบแล้วอะไรเนี่ยตอนที่จอดนั่นถูกตัวไม้ค่อยใส่แล้วล่ะ วันนี้สี่จอตะกวัวใส่ก่อนเอามาแปะไว้ให้มันอยู่้อขาวกันจากนั้นจังค่อยจอตะกวัวไล่ใส่พืชท,ทุกบอล ตัวนี้มันตงังชิเตอร์ห้องเอาบวกเกีียวกับมันอะไอซีเออ<น>ตัวนี้ตัวนี้แมนไอซีเวอร์เด้อตัวนี้เด้อตัวที่คอยเปลี่ยนตัวใหม่แลไะ มันนี่อมแบบบวัดไฟเลยมันี้อาการเป็นเส้นเปี้ยในซีเวอร์เลยพอ,อ,อเห็นมีตะกัวหลว,วมมักละลายขะย่ำตะกัวหลว,วมซะก่อน ตวัวกัวแตกเล่าแตกไรยงาบักหลายๆเต็มเลยซึ่งมันก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ให้เครื่องพีบางที่อาการเป็นเส้นตะกวัวรวมจำพวกนี้ก็มีส่วนคขึ้นกัน ถ้าหากว่าเขาบ่ยย่ำตะกัวจำพวกนี้เวลาเจ้าของเครื่องเขาเครื่องมือือนนี่มันเน่งเดยนิ่งไปเน่งมามันจะเป็นอาการใหม่เจ้าของเครื่องเขาเก่ากล้ามมาอีกคือเกา่าสะนั้นแล้วก่อนที่เขาจะประกอบเครื่องส่งลูกค้าเขาต้องย่ำตะกัวซะก่อน ทุกๆเครื่องที่ามาซสมค่อยกระเฮ็ดแบบนี้แหละก่อนที่จะปิดฝาทรงลูกค้าค่อยก็ต้องย่ำตะกวัวซะก่อนย่ำตะกวัวแล้วก็อนาไมยทำความสะอาดบนใดที่เห็นว่ามันห่วมมันเล่าก็จอดย่ำใส่ให้มันทั่ว สังเกตว่าบอลที่ว่าตักลัวมันหลวมเหล่านี้สีของแผ่นปินมันจะจะต่างมันจะออกเป็นสีซีดๆซึ่งบอลน,นั้นมันจะเป็นลักษณะว่ามันเกิดคขม้อนแห่งสีของแผ่นวงจรมันก็เลยซีด จางนั้นการอนามัยแบบนี้แหละอนามัยมันสะอาดหลังจากอนามัยแล้วก็สีประกอบอัดฝาแล้วก็สีเปิดลองเบิง ถ้าว่ามีเสียงเว้าหลบก่านก็ขออภัยโมเมียมาเล่ยนนำโมเมียมาเล่ยนนำเมียสนอกตอนนี้มันค่อยประกอบเรียบร้อยละเพื่อได้รายไเนจ่าการเป็นเส้นตอนนี้เต็มจอแล้ว